เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ใครบอกว่าจะไม่ได้ ใคร เราจะมาเปิดอันนี้กัน 1,900 ไม่ใช่ 19,000 19,000 โคมไฟ คบเพลิง เออ สักอย่างแหละ เปิดได้ประมาณ 19 ครั้งเด้อทุกคน เผื่อจะได้ชูครีมอีกสักรอบนึง คือมันรก แต่จริงๆ อันนี้มันก็ไม่ได้เปลืองอะไรเนาะ ไม่ได้เปลืองพื้นที่เก็บในคลัง เปิดละเด้อ เราแบบ skip เลยได้ปะ ขอ skip หน่อยสิ โอเค เราจะเค็มวันนี้ เพื่อที่ตอนได้เพชรมาแล้วเราเปิดหาสมบัติ เราจะได้ไม่เค็มไง ช้า มีครั้งหนึ่งอ่ะ เคย skip อ่ะ แล้วได้ชูครีมอ่ะ คือแบบสุดยอดไปเลย เออจ้า ที่อย่างเงี้ยมาเป็นเศษใช่ โอ้ gosh ฉันไม่ได้อะไรเลยเด้อ ได้อีอันใหญ่เยอะมาก อหย่างวะ เฮ้อ นี่เราจะไม่ได้ชูครีมกันจริงๆหรอ 19,000เลยนะ โห ขั้นสุดอะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ใครบอกว่าจะไม่ได้ ใคร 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 ไม่มีแล้วคนเกลือ ฮ่อ ได้มาเป็นตัวๆเลยเด้อ เอาอีก เอาอีก <laughs> จ้า แบงค์บอกว่าได้ โอเค นี่เราน่าจะได้ตัวเดียวเท่านั้นแหละ หมดแล้วทุกคน 19,000 เปิดแบบรวดเร็ว เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปอัพเวลกิว <laughs> ดูดิได้โคตรเยอะเลยอ่ะ